เพิ่งกลับมาจาก fan meet เมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมา
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ใช่
เป็นไงบ้าง
ครับ
ก็มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่เราได้ไป fan meet ก็คือมีความสุขที่ได้เจอแฟนๆ มีความสุขที่ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ใกล้ชิดได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
เออมันเป็นไงบ้างพอมันจะ ช็อตที่มันลงอ่ะที่เราต้องถ่ายรูปคู่กับคนที่ผู้โชคดีอ่ะเขาแต่ละคนเขาจะแบบว่าเราทำให้เราดูแบบเซอร์ไพรส์ทุก
ทุกคน
อืม
คืออย่างงี้แบบเขาจะมีแฟนคลับบางคนก็คือแฟนคลับเราจะมีหลายแบบมากเลยค่ะคือไม่ว่าจะแบบเดินเข้ามาแล้วก็วิ่งหนีไปเลยไม่พูดอะไรหรือแบบเดินเข้ามาแล้วแบบมีเซอร์ไพรส์ให้เราดูเล่นๆเป็นเหมือนแบบ gimmick เล็กๆที่เวลาเราแบบพอนั่งนานๆเนาะมันก็แบบสนุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ
เออเออ
เราเตรียมรับมือยังไงกับแฟนคลับที่แบบมาหลากหลายรูปแบบเหมือนกันบางคนก็แบบไม่กล้าบางคนเขินหนักมากเหมือนกัน
เราก็เล่นกับเขาไปแบบที่เราเป็นเนี่ยแหละค่ะว่าแบบเขินเหรอไม่ต้องเขินมานี่มีสมมุติถ้าเป็น fansign อย่างเงี้ยมีเวลา1นาทีเร็วรีบพูดมาจะพูดอะไรค่อยๆคิดค่อยๆคิดเลยอย่างเงี้ยใช่
เอออย่างแฟนคลับต่างชาติเขาก็จะพยายามเล่นมุกภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบอ๋อ learn แบบเรียนภาษาไทยมาให้เราเหรออะไรอย่างงี้ค่ะใช่
เออ จริงๆมันมีตกใจมากๆเหมือนว่าเขามาเซอร์ไพรส์เราบอกโหเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออจริงๆ จริงๆอืมไม่นะคะหมายถึงแบบใช่เราเซอร์ไพรส์แต่ว่าเวลาเซอร์ไพรส์อะเราก็จะเจอกันในงานอยู่แล้วเราเจอได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ตกใจมากแต่ว่ามีความสุขมากค่ะ
เออจริงๆมันตั้งรับได้ไหมกับการที่เขามาแบบว่าอยากให้ออมแบบว่าว้าวตลอดเวลาเพราะหน้าเราจะ react แบบ
ว้าวสิว้าวอยู่แล้วเขาทำอะไรให้เราก็มีความสุขทั้งนั้นแหละ
อืมอย่างตอนนี้เหลือไปที่ไหนบ้างตอนนี้เพราะเดี๋ยวซีรีส์จะใกล้ on แล้ว
เราไปไหนบ้างคะ เจ้าตัวไม่รู้ตารางงานแม้แต่พรุ่งนี้เจ้าตัวยังไม่ค่อยแน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่า
เออเออเออ
แต่ซีรีส์ teaser ออกมาแล้ว ก็ว้าวเลยครั่บแฟนๆกรี๊ดเลยเป็นไงบ้างครับ
ใช ว้าวเลยอันนี้ก็เป็น teaser ตัวแรกเอ๊ยหรือตัวที่2อันตัวที่ปล่อยไปล่าสุดน่าจะเป็นตัวที่2นะคะที่ปล่อยไปแล้วก็จะมีตามมาอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง
อืม
บริการค่อนข้างที่จะแบบดูแลดีเนาะ
ค่อนข้างที่จะเป็นบอดี้การ์ดกันเท่านั้นไม่มีอะไรนะคะ
เขา สมมงไหมคำว่าบอดี้การ์ดเขาสมมงไหม
สมมงออมรู้สึกว่า เก่งมากพี่หลิงเก่งมากแล้วก็ ทุกคนทำงานได้แบบเต็มที่จริงๆเรื่องนี้
จริงๆมันดูเดือดขนาดไหนเพราะว่าเห็นแบบ action กันเยอะเหมือนกัน
ดูเดือดมากต้องไปดูตัวพี่หลิงอะคือช้ำแบบไม่ใช่แค่พี่หลิงแก๊งบอดี้การ์ดส่วนมากคนที่ตัวช้ำเนี่ยจะเป็นแก๊งบอดี้การ์ดพี่ๆ stunt ตัวช้ำกันหมดไม่มีใครรอด
เออเออเออ ซีรีส์เรื่องนี้ความตื่นเต้นความว้าวหรือความเซอร์ไพรส์จะมีให้แฟนๆได้เห็นอีกเหมือนเดิมไหมครับ
ทุกคนต้องไปลุ้นเอา
เออ
ใช่เพราะถ้าบอกจะเป็นการ spoil
ไม่หลุดเลยเหรอ
เห็นไหมฉันพัฒนาขึ้นแล้วฉันจะ
เฮ้ย
แต่อย่างพอมันออกมาสองอันแล้วทุกคนคาดหวังเรากดดันไหมอะ
ไม่หลุดให้พวกเธออีก อะไรนะ
หมาย
พอออกของ teaser แล้วอะ
ซีรีส์เรื่องที่สองนั้นกดดันไหมครับเพราะว่าทุกคนคาดหวังไว้เยอะมาก
เออ ถามว่ากดดันไหมมันมีแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตเราหรือว่าส่งผลกระทบต่อการทำงานเราเท่าไรเพราะว่าพวกเราก็ทำงานเต็มที่กันอยู่แล้วตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ครับ อ่ะพี่ขอ
กับที่ ไหนบอกว่าเป็นแค่บริการนะคะกับมีคริสตินบนโซฟาด้วย
ก็บอดี้การ์ดอาจจะแบบช่วยมาเช็กโซฟาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะใช
หรือว่าจะมีอะไรที่มัน
่
เขาเรียกว่า หวานๆมากกว่านี้
เอ๊ยเป็นบอดี้การ์ดจะหวานอะไรล่ะคะพี
อุ้ยเอาไม่หลุดเลยเอาไม่หลุดเลยอะไร
่ เออไม่หลุดเลยครั้งนี้ไม่หลุด
ต้องไปรอดูรอติดตามชม
เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมามันหลุดแล้วมัน
มันโป๊ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมแบบ
จำได้เลยอะตอนใจซ่อนรักพี่ๆก็สัมภาษณ์หนูเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า
เออ
<chuckles> ไม่มีนะคะก็ถ้ามีก็ถ้าเปิดแคสก็ยินดีค่ะยินดีจำได้เปล่าจำได้เปล่า
อ่า
เออ
เออตอนนั้นก็ไม่หลุดแน่นอนภาคนี้
แสดงว่าตอนนี้อยู่รู้งานแล้ว
ใช่รู้งานแล้ว
พี่ขออนุญาตถามอัปเดตเรื่องที่มันเกิดเรื่องคดีตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วคะ
คดี
ที่มีคนติดตามเราเหมือนว่า
ซาแซงเลย
เออซาแซงอะ
ตอนนี้น่าจะจัดการแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วใช่เรื่องนี้หนูก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเยอะก็คือเรามีหน้าที่บอกแม่อะไรอย่างงี้แล้วก็ใช่ทางผู้ใหญ่ก็จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือทางช่องเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับสำหรับ
อย่างไร
อะไรนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทางช่อง
ทางช่องเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ร่วมกับคุณแม่ด้วยอะไรด้วยหลายๆหลายๆทีม
อืม
อย่างน้องออมเองสภาพจิตใจดีขึ้นอย่างเพราะว่าคนหลายคนจะห่วงว่าเราดูร่าเริงน้อยลงไหมดูเก็บตัวไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
หลายๆฝ่าย คือจริงๆอะหนูความรู้สึกหนูจริงๆตอนแรกเลยคือตกใจค่ะตกใจแต่ว่า บางคนอาจจะเขียนว่าแบบหนูแบบจิตตกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ยหนูไม่ได้จิตตกค่ะหนูตกใจเฉยๆใครโดนก็ตกใจเนาะตอนนั้นแบบหนูโอเคค่ะหนูโอเคจิตใจเข้มแข็งปกติค่ะใช่
ความที่มันเป็นคนใกล้ตัวมากๆไงหลายคนก็จะห่วงว่าเอ๊ะแล้วหนูจะใช้ชีวิตยังไงจะระแวงอะไรไปมากกว่านี้ไหมเป็นห่วงหนูในเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ เราก็ถือเสียว่าเป็นบทเรียนแล้วกันแล้วเราก็ระวังตัวมากขึ้นแค่นั้นแต่ว่าไม่มีระแวงไม่มีอะไรค่ะเราก็ไว้ใจคนที่ทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
อืม อย่างวันนี้เวลาไปไหนกับแม่สองคนมันต้องขนาดไหนสมมติไปในเวลา
ใช่
ความแวดระวัง
ส่วนตัว
ไม่นะเพราะว่าแฟนๆส่วนมากก็ถ้าเห็นเราอยู่ในเวลาส่วนตัวเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังน่ารักกันอยู่ใช่
ส่วนคนใกล้ตัวล่ะครับต้องสแกนอะไรยังไงให้มันมากขึ้นไหมครับเรื่องการที่
คนที่เราจะร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะรับการทำงานหรือร่วมงานด้วยอะไร
อุ๊ยเรื่องนี้หนูไม่รู้เลยอะอาจจะต้องถามคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนสแกนคนเข้ามาทำงานเหมือนกัน
แต่ตอนนี้หนูโอเคทุกอย่างใช่ไหมครับไม่มี
หนูไม่ได้จิตตกใช่ไหมอย่างที่ข่าวเขียนอะ
ใช่ๆ หนูไม่ได้จิตตกนะคะทุกคนหนูโอเค
แค่ตอนแรก แค่ตกใจเฉย
ใช่แล้วตอนนั้นที่ข่าวลงใช่เปล่าแล้วเพื่อนก็คือทักกันมาเต็มมากว่าแบบออมโอเคเปล่าเนี่ยออมแบบฮะเกิดอะไรขึ้น
เพราะคนบอกว่าจิตตกจนแบบว่าซึมเศร้าไม่กล้าแบบว่า
ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่มีไม่ยังไม่ค่ะไม่
ไม่ร่าเริงเหมือนเดิมอะไร
อย่างพี่หลิงเองก็ค่อนข้างเป็นห่วงเยอะเหมือนกัน
เออ ระหว่างเรากับแม่ใครใครแบบว่าปะทะมากกว่าสมมติถ้ามีคนเข้ามากัน
พี่หลิงเป็นคนรู้คนแรกเพราะว่าหมายถึงรองจากพ่อแม่อะค่ะก็คือรู้คนแรกเพราะว่าหนูก็รีบโทรไปเพราะว่าเห็นว่ามีคุยกันด้วยหมายถึงคนขับรถคนรถสองคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เขาเองแชร์ไหมคะว่าเขาเจอประสบการณ์ซาแซง
ไม่ ก็แชร์กันตลอดค่ะมีอะไรเราก็แชร์กันทุกเรื่องอยู่แล้ว
อย่างตัวพี่หลิงเองเขาก็เป็นห่วงออมเพราะว่าอย่างตัวออมเองเขาก็เป็นคนใกล้ตัวด้วยที่ทำให้เกิดเรื่องอันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับแล้วตอนนี้
เขาว่ายังไงบ้างพี่หลิง
พี่หลิงว่ายังไงบ้างอ๋อเขาก็เป็นห่วงเราเป็นห่วงเราแล้วก็มันมีขั้นตอนของมันว่าตรวจสอบยังไงอะไรอย่างงี้มีขั้นตอนอยู่
หรือว่าจริงๆพี่หลิงต้องมาดูแลเราเหมือนในซีรีส์ เพราะเขาเป็นบอดี้การ์ด
เออ
อาจจะดี
จ้างไหวไหมคะ
ยังไม่ไหวหรอก
เขาสามารถดูแลเราได้ใช่ไหม
ดูแลได้พี่หลิงดูแลเราตลอดอยู่แล้วค่ะเขาเป็นคนที่น่ารัก
เออ อ่า อ่าแล้วตอนนี้เราดูแลพี่เขายังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
พี่หลิงเพราะเขาเจอดราม่าเยอะเหลือเกิน
ก็จริงๆก็มีการถามไถ่กันค่ะว่าแบบเออเป็นยังไงมันเป็นยังไงบ้างเธอโอเคไหม แบบเกิดอะไรขึ้นเราก็มีการแชร์กันเนาะเป็น
อ่ะ อืมการรับมือของพี่เขาเป็นไงบ้างเพราะมันค่อนข้างติดติดกัน
คือจริงๆตั้งแต่ล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเยอะแต่ว่าเหมือนก็มีการออกมาขอโทษแล้วใช่ไหมแล้วก็ตั้งแต่ที่รู้จักกันมา5ปี6ปีเนี่ยก็คือ ออมเชื่อว่าพี่หลิงเขาไม่มีเจตนาที่ไม่ดีแน่นอนค่ะแล้วก็ออมเชื่อว่าครั้งนี้ยังไงเขาก็ต้องรับรู้แล้วก็นำไปพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะ
อืม อืมเขานอยเขาดิ่งนะลูก
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยจริงๆอันนี้แบบพูดจริงเลย
เวลาที่ได้คุยกันเขาบอกยังไงบ้างกับสภาพจิตใจเขาเอง
ก็ยังไม่ได้เท่าที่คุยกันก็คือยังให้กำลังใจกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีคุยรายละเอียดลึกอะไรค่ะ
ตัวเขาก็ทำงานด้วยช่วงนี้เองมันทำให้เขาต้อ่งแบกรับขนาดไหน
ใช
โฟกัสหลายอย่าง
บ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ออมเชื่อว่าถ้าพี่หลิงมีอะไรหนักใจก็จะมาปรึกษาออมเองค่ะใช่
อืมอืมแต่ออมรู้ใช่ไหมถ้าเวลาพี่เขามีปัญหาหรือว่าเขานอยหรือไงเราจะจับสังเกตออก
อืม รู้เหมือน
เขาจะเป็นประเภทยังไงเหมือนแสดงอาการไงเขารู้สึกว่าอ้าวพี่เพราะว่าปกติภายนอกเขาจะดูเข้มแข็ง
จริงๆพี่หลิงจะไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไรไม่ว่าจะเป็นแบบ รักหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยมีอาการอยู่แล้วเราเป็นคนสังเกตเขาเอง
อืม
ก็ขอส่งกำลังใจไปให้ดีกว่าเนอะเพราะว่าเชื่อว่าพี่ตัวหลิงหลิงเองก็คือจะผ่านพ้นกับเรื่องราวดราม่านี้ไปได้
ใช่ค่ะออมเชื่อว่าพี่หลิงจะผ่านพ้นเรื่องราว drama ทุกอย่างนี้ไปได้ค่ะใช่แล้วก็
ได้มาพูด ไม่เกี่ยวกับช่องเลย
เชื่อว่า
ใช่โอเคขอบคุณครับอินเสิร์ตครับ
อา
พอดีว่าใช้ศัพท์ทางการไปหน่อย
โอเค
ขอบคุณ
ทางการเลย
แล้วกูยังไงอ่ะ
นะคะ
กูจะไปต่อไงอ่ะ
อ่ะถ่ายรูป